ในโลกของธรรมชาติ เรามักพบเห็นภาพอันประเมินค่าไม่ได้ เมื่อสัตว์น้อยใหญ่แสดงการตอบแทนต่อผู้มีพระคุณที่เคยช่วยเหลือพวกมันในยามคับขันไว้ ความซื่อสัตย์และการไม่ลืมคุณของสัตว์เหล่านี้ เป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนกลับมายังมนุษย์ ว่าขนาดสัตว์ที่ไร้วาจา ยังรู้จักตอบแทนบุญคุณ แล้วเราในฐานะมนุษย์ ผู้มีสติปัญญาเลิศยิ่งกว่า ยิ่งควรตระหนักถึงคุณค่าของการกตัญญูกตเวที ต่อผู้ที่ชุบเลี้ยงและเกื้อหนุนเรามา เพื่อให้คุณธรรมข้อนี้ เป็นสิ่งที่ยกระดับจิตใจเราให้สูงส่งอย่างแท้จริง จากเรื่องที่จะนำมาในวันนี้ คือเรื่อง ราชสีห์และสุนัขจิ้งจอก ราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอก ในอดีตกาล ราชสีห์ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในถ้ำบนภูเขา วันหนึ่ง มันได้ยืนมองลงไปที่เชิงเขา ณ เชิงเขานั้น มีสระใหญ่สระหนึ่ง มีหญ้าเขียวสดอ่อนไสวขึ้น ตามเชิงเลนขอบสระ สัตว์เล็กๆน้อยๆ เช่นกระต่าย แมวป่า และสุนัขจิ้งจอก ต่างก็เที่ยวเล็มหญ้าอยู่ตามเชิงเลนของสระ และได้มีวัวตัวหนึ่งเที่ยวเล็มหญ้าอยู่แถวนั้น ราชสีห์เห็นวัวตัวนั้นแล้ว มันต้องการที่จะจับวัวตัวนั้นเป็นอาหาร มันจึงกระโดดจากภูเขาและวิ่งอย่างรวดเร็ว วัวก็วิ่งสุดกำลังของตนเหมือนกัน ราชสีห์ไม่อาจยั้งกำลังได้ จึงตกลงไปติดที่เชิงเลน ไม่สามารถขึ้นมาได้ เท้าทั้งสี่ฝังลงไปเหมือนเสา มันยืนอดอาหารอยู่นานถึง7 วัน และได้มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งหากินเพลินอยู่ มาเห็นราชสีห์ก็ตกใจกลัว ทำท่าจะวิ่งหนี ราชสีห์ร้องบอกว่า อย่าหนีเลย เราติดหล่มขึ้นไม่ได้มาหลายวันแล้ว โปรดช่วยชีวิตเราทีเถิด สุนัขจิ้งจอกเข้าไปใกล้ราชสีห์พลางกล่าวว่า เรากลัวว่า เมื่อช่วยท่านได้แล้ว ท่านจะจับเรากินเป็นอาหารเสีย ราชสีห์ได้ยืนยันว่า อย่ากลัวเลย เรารับรองว่าจะไม่กินท่าน แต่เราจะสนองคุณท่าน จงช่วยเราถอนขึ้นจากหล่มเถิด สุนัขจิ้งจอกรับคำมั่นสัญญาแล้ว คุ้ยเลนรอบๆเท้าของราชสีห์ออก ขุดลำรางให้น้ำไหลเข้ามา โดยเอาศีรษะดันท้อง แล้วก็ร้องดังๆว่า นายพยายามเข้าเถิด ราชสีห์ออกแรงตะกาย และสามารถขึ้นจากเลนได้ มันวิ่งยืนพักเหนื่อยอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ลงสระล้างโคลน อาบน้ำระงับความกระวนกระวาย แล้วจับกระบือตัวหนึ่งได้ แล้วก็เอาเขี้ยวแหวะ ฉีกล้วงเนื้อมาวางไว้ข้างหน้าสุนัข ให้สุนัขจิ้งจอกกินก่อน ส่วนตนจะกินทีหลัง สุนัขจิ้งจอกได้คาบเอาเนื้อชิ้นหนึ่งวางไว้ ราชสีห์ได้ถามว่า เนื้อนั้นเพื่อใคร สุนัขจิ้งจอกบอกไปว่า เพื่อนางสุนัขจิ้งจอก ราชสีห์ก็ได้ตอบไปว่า ท่านจงเอาไปเถิด เพราะตนก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อนางราชสีห์เหมือนกัน สัตว์ทั้งสองกินเนื้อจนอิ่มหนำสำราญ แล้วเอาเนื้อไปฝากนางสุนัขจิ้งจอก และนางราชสีห์ไปที่อยู่ของนางสุนัขจิ้งจอกก่อน ชวนครอบครัวสุนัขจิ้งจอกไปอยู่กับตนที่ถ้ำบนภูเขาสูง และรับเลี้ยงดูให้มีความสุข สัตว์ทั้งสองตระกูลสองครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สุนัขจิ้งจอกกับราชสีห์ นางราชสีห์กับนางสุนัขจิ้งจอกและลูกๆก็กลมเกลียวกันอย่างดี จำเนียนการล่วงมานาน นางราชสีห์ก็คิดว่า เหตุไฉนราชสีห์สามีเราจึงรักนางสุนัขจิ้งจอกและลูกๆของมันนักหนา อาจจะเคยลักลอบได้เสียเป็นผัวเมียกัน จึงจะหนีหามันมากนัก อย่ากระนั้นเลย เราจะหาอุบายให้นางสุนัขจิ้งจอกไปจากที่นี่ คิดอย่างนี้แล้ว เมื่อสุนัขจิ้งจอกและราชสีห์สามีของตนออกไปหากิน จึงได้กลั่นแกล้งขู่เข็นนางสุนัขจิ้งจอกให้ออกจากที่นี่ อาทิว่าทำไมอยู่ที่นี่นานนัก ไม่ไปที่อื่นบ้าง ส่วนลูกของนางราชสีห์ก็ขู่เข็นลูกของนางสุนัขจิ้งจอกบ้างเหมือนกัน เมื่อสุนัขจิ้งจอกกลับมาถึง นางสุนัขจิ้งจอกก็เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับสามีของตนฟัง และตั้งข้อสงสัยว่า ไม่ทราบว่านางราชสีห์ทำอย่างนั้น ทำไปโดยพละการ หรือทำไปตามคำสั่งของราชสีห์ สุนัขจิ้งจอกได้ฟังดังนั้น จึงเข้าไปหาราชสีห์และพูดว่า นาย ข้าพเจ้าอยู่ในสำนักของท่านนานนักแล้ว ผู้อยู่ร่วมกันนานเกินไป ทำให้ความรักจืดจางลงได้ ผู้ใดไม่พอใจให้คนอื่นอยู่ในสำนักของตน ก็จะขับไล่เสียว่า จงไปเสียเถิด จะเหน็บแนมเอาอประโยชน์อะไร ดังนั้นแล้วก็ได้เล่าพฤติกรรมของนางราชสีห์ให้ราชสีห์ฟังทุกประการ พร้อมกับถามว่า พญาราชสีห์ผู้มีกำลังมหาศาล ซึ่งอยากจะไล่ให้ใครไปไหนก็ได้ นี่เป็นธรรมดาของผู้มีกำลังทั้งหลาย ท่านเป็นผู้มีเขี้ยวงง โปรดทราบเถิดว่า บัดนี้ภัยเกิดจากที่พึ่งเสียแล้ว ราชสีห์ฟังเช่นนี้แล้ว จึงได้ไปถามนางราชสีห์ว่าเป็นความจริงหรือไม่ ที่ไปขู่เข็นนางสุนัขจิ้งจอก นางราชสีห์รับว่าเป็นความจริง ราชสีห์จึงว่า นางไม่รู้หรือ เมื่อเราไปหากินครั้งโน้น เราไม่กลับมาถึง7 วัน เพราะเหตุใด นางราชสีห์ตอบว่าไม่ทราบ ราชสีห์จึงเล่าเรื่องที่ตนติดลมให้นางราชสีห์ฟัง และว่าสุนัขจิ้งจอกผู้นี้เป็นสหายผู้ช่วยชีวิตเรา มิตรที่จะสามารถดำรงมิตรธรรมไว้ได้ ชื่อว่าอ่อนกำลังย่อมไม่มี ตั้งแต่นี้ต่อไป ท่านอย่าได้อยู่ดูหมิ่นมิตรของเราและครอบครัวของเขาอีก และได้ย้ำว่า มิตรเขามีกำลังน้อย แต่เขาดำรงอยู่ในมิตรธรรม คือเป็นมิตรแท้ เป็นกัลยาณมิตรก็นับว่าเป็นทั้งญาติ ทั้งพี่น้อง เป็นทั้งมิตรสหาย ท่านอย่าได้ดูหมิ่นสุนัขจิ้งจอก ผู้ที่ได้ช่วยชีวิตของเราไว้ นี่เป็นความกตัญญูกตเวทีของราชสีห์หรือพญาราชสีห์ นางราชสีห์รู้ว่าตนได้เข้าใจผิดไป จึงได้มาขอขมา ตั้งแต่นั้นมาสัตว์ทั้งสองตระกูลก็กลมเกลียวรักใคร่กันดั้งเดิม เมื่อพ่อแม่สิ้นชีวิตแล้ว ลูกของสัตว์ทั้งสองก็มีไมตรีต่อกันมาถึง7ชั่วอายุ นี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างให้กับมนุษย์ ความจริง เรื่องที่มันเกิดขึ้นในสังคมมนุษย์นั่นแหละ แต่ท่านก็นำเรื่องของสัตว์ชนิดต่างๆมาเป็นตัวอย่าง จากเรื่องนี้ทำให้เราได้รู้ว่า ในโลกของสัตว์ป่าที่มีความแข็งแกร่ง มักเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง แต่เรื่องราวของราชสีห์ผู้สง่างาม และสุนัขจิ้งจอกผู้ซื่อสัตย์ได้สอนให้เรารู้ว่า มิตรภาพที่แท้จริงไม่มีลำดับชั้น ความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี ราชสีห์แม้จะเป็นเจ้าป่ามีอำนาจเหนือใคร แต่ก็ไม่เคยลืมบุญคุณของสุนัขจิ้งจอกที่เคยช่วยชีวิตตนไว้จากลมโคลน การให้เกียรติและปกป้องสหายในยามที่ผู้อื่นดูแคลน คือการตอบแทนพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว มิตรแท้ไม่ได้วัดกันที่กำลัง ดังคำที่ราชสีห์กล่าวว่า มิตรที่สามารถดำรงมิตรธรรมไว้ได้ ชื่อว่าอ่อนกำลังย่อมไม่มี ความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียวในยามคับขัน มีค่ามากกว่าคำสรรเสริญนับพันเป็นในยามรุ่งโรจน์ การให้อภัยและการยอมรับ เมื่อนางราชสีห์ละทิ้งทิฐิและขอขมา ความสุขที่แท้จริงจึงบังเกิดขึ้น การอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างสองตระกูลแสดงให้เห็นว่า ความเข้าใจ คือสะพานที่เชื่อมความต่างให้กลายเป็นหนึ่งเดียว ผู้ที่รู้จักตอบแทนพระคุณผู้อื่น ย่อมเป็นผู้ที่สง่างามยิ่งกว่าราชาใดๆในป่าใหญ่